นางว่าถ้านางมาคราวหน้ามันต้องหมดแน่เลยค่ะทุกคน นี่ มันหล่นจะหมดแล้วนะคะ มันร่วงลงเต็มพื้นเลย แล้วก็เหมือนจะหมด ใกล้จะหมดแล้วด้วย เหลืออีกนิดหน่อย ถ้าครั้งหน้านางมาเนี่ยคงหมดแล้วนะคะ คือไม่มี ไม่เหลือแล้ว แต่อุ๊ยต้นนี้แอปเปิลยังมีอยู่ ต้นนี้แอปเปิลยัง ถึงแล้วค่ะทุกคน จะบอกว่าหล่นใต้ต้นเยอะมาก นี่นะคะ เดี๋ยวนางพาเก็บค่ะทุกคน เก็บค่ะเก็บ โอ้ยลูกนี้เนาะ เก็บนะคะทุกคน โอ้ยจะบอกว่ามันหล่น หล่นค่ะทุกคน หล่นเยอะมาก อุ้ยร่วงอีกแล้วร่วงร่วงหลุดมือ เก็บค่ะทุกคนเก็บ โอ้ยหล่นเต็มพื้นเลยเสียดายเชียว หล่นใกล้จะหมดแล้วค่ะทุกคน อุ้ยหลุดมา นี่ค่ะทุกคน เก็บค่ะเก็บไม่งั้นเขาหล่นเต็มใต้เต็มพื้นเลยอะ เสียดาย เก็บเอาจ้ะเก็บเอา อยู่ใต้ใบเขานะคะ โอ้ยดูค่ะทุกคน สีทองอร่ามมากเลย มันสูงค่ะทุกคนน้องเอาไม่ถึง โอ้ย ขาสั้น เก็บเอานะ นี่นะคะ เก็บจะเก็บ เอ้ย มันอยู่สูงมือนางกับเอื้อมบ่ถึง โอ้ยมันร่วงจะหมดแล้ว ร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ เสียดายจัง มันสุก โอ้ยจับเบาๆก็ร่วง มันสุกแล้วค่ะทุกคนอู้หล่นเต็มพื้นเลยเสียดายเชียวนะ จับเบาๆก็ร่วงนะคะนี่ มันสุกหมดแล้ว โอ้ย ถึงหน้าไอ้นี่เขาแล้วค่ะทุกคน ถึงแบบว่ามันร่วงแล้วเนาะ ถึงฤดูที่เขาแบบ ร่วงโรยเนาะ โอ้ย เหียจะเหียเหียมือเต็มเลย เต็มหล่นใต้ต้นเลย เต็มเยอะเลย โอ้ยเสียดายค่ะเสียดาย หล่นนะคะทุกคน มันร่วงเต็มต้นเลย อันนี้ก็ด้วยนะ นี่ เก็บเอาจ้ะ เก็บเอา มันหล่นนะคะทุกคน มันร่วงเต็มพื้นเลย เสียดายมากเลย หล่นเต็มเลยค่ะทุกคน มองแทบจะไม่เห็นไอ้นี่เลยนะ ดู สวยมาก ดูมาเอางานี่ จะมาเอางานี่ โอ้ สะออนนะจ๊ะเนาะ สะออน สะออน โอ้ย ใบไม้มันไอ้นี่ แตะเบาๆก็ร่วงค่ะทุกคน จับเบาๆก็หล่นเต็มพื้นเลย เก็บเอาจ้ะ เก็บเอา อยู่สูงๆ เอาบ่ถึง อยู่สูงๆ นะ เอาบ่ถึงนะจ๊ะเนาะ อันก็ได้แต่ ได้แต่ต่ำๆ จ้ะ เพราะมันสุกไหมจ้ะทุกคน สุก นางจะปลูกพันธุ์นี่แหละ เดี๋ยวหาพันธุ์นี่มาปลูกจ้ะ จั่งบ่ต้องมาหาเก็บไกลเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย จับเบาๆ นึงก็เหี่ยจ้ะนี่ หล่นเบิดจ้ะ หล่นเบิดแล้ว ร่วง นี่ใบไม้มันเหลืองแล้วจ้ะนี่ หน่วยมันใหญ่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย หน่วยใหญ่ใหญ่เลยจ้ะทุกคนนี่ นี่หน่วยใหญ่มากเลย เสียดาย หล่นเต็มพื้นอยู่ มือนั้นก็แหย่เข้าไป แหย่เข้าไปค่ะทุกคน เก็บเอานะจ๊ะ ของฟรี โอ้ อันนี้ลูกใหญ่มาก อุ้ย ร่วงลงพื้น ดูค่ะทุกคน เยอะมากเลย เก็บจะเก็บ ไงนางถึงจะเอาข้างในได้ นี่นะคะ โอ้ สะออนนะจ๊ะเนาะ น้องขอหน่อยนะคะ อุ้ย จับเบาๆก็ร่วงค่ะทุกคน เก็บจะเก็บ อย่ารีรอ อย่ารอรี ไม่งั้นหล่นหมด มันหล่นจะหมดแล้วค่ะทุกคน เก็บใส่ถุงจะเก็บใส่ถุง โอ้ สะออน สะออนจ้ะทุกคน สะออน สะออนเบิ่ง หล่นหมดแล้ว มากเนี่ย นี่จ้ะ โอ้ แตะเบาๆก็ร่วงค่ะทุกคน ร่วงหมดแล้ว นี่ลูกนี้นี่น่าอร่อยนะเนี่ย ยังแบบว่า ยังเขียวๆนิดๆ ยังมีความเขียวอยู่นะคะในตัวนี้ อยากได้ลูกนี้ ทุกคน เต็มถุงเสื้อแล้วเนี่ย <laughs> เยอะมาก เยอะจริง ผู้บ่าวมา โอ้ย นี่นะ ลูกมันน่ารักมากเลยนะ หล่นเต็มพื้นเลยค่ะทุกคนดู มันจะนั่งให้เรามั้งเก็บอ่ะเนาะ นี่นะ นี่นะ เอาสองลูกนี้ โอ้ย เก็บไปก็ร่วงไปค่ะทุกคน มันจะหล่น มันจะร่วง นี่เต็มไปหมดแล้ว เก็บแล้วก็เข้าถุงไปค่ะ กิ่งนี่อยู่ต่ำๆจ้ะทุกคน ดกดกเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ยังบ่ได้สุกดีจ้ะนี่ มันบ่ได้สุก เก็บเอา เก็บเอาค่ะทุกคน มันไม่มีใครมากินเนาะ มันเป็นผลไม้ที่ฝรั่งปลูกประดับบ้านนะคะทุกคน แต่ตรงนี้มันเป็นสวนสาธารณะ ที่เขาจะปลูกทั้งต้นแอปเปิล พลัม เนาะ เขาปลูกเยอะนะคะทุกคน เขาจะปลูกหลากหลายสายพันธุ์ ปลูกไว้ให้ชม แต่มันไม่มีคนกินนะคะทุกคน แอปเปิลใครอยากจะเก็บก็เก็บเอา แล้วแต่ คือเก็บกินได้นะคะทุกคน แต่ไม่ได้เก็บเอาไปขายเนาะ เขาก็จะปลูกประดับสวนไว้ นี่นะคะ นี่ก็จะเยอะมากเลย เยอะมาก นี่นะนางพาเก็บอีก กิ่งนึงนะ นางพาเก็บอีกกิ่งนึงค่ะทุกคน คือแบบว่ามันโอ้ยนี่นี่นี่ ดูดู สะออนเนาะสะออนดูดิ โอ้โอ้โอ้ใบไม้บัง มันเยอะค่ะทุกคนไม่รู้จะเก็บเอาตรงไหนดี โอ้ย กิ่งไม้เกี่ยวหัวเนาะ นี่ โอ้มันสุกแล้วค่ะทุกคนนี่มันจะแตะนิดเดียวมันก็ร่วง